อ่าครับวันนี้ รีวิว ตู้ปลาใหญ่ครับ อ่า เรามีการเลี้ยง ปลาที่ ตู้ปลาใหญ่นะครับ มีเลี้ยง อ่า อินดอร์คือภายในบ้านนะครับ ตู้ใบนี้ มีความจุ ของปริมาตรน้ำ ได้ถึง หนึ่งร้อย ลิตรนะครับก็จะเป็น ทรงในแนวตั้ง มีระบบนะครับข้างบนนะครับ เป็นเป็นกองบนนะครับ ส่วน ปลาที่ ทดลองเลี้ยงนะครับ ก็เป็นปลาที่ ไซส์ใหญ่นะครับ อายุ มีหนึ่งเดือนกับสองเดือนนะครับ ในช่วงแรกนี่ก็ หลังจากที่ คัดไซส์ ที่มีการเลี้ยง บิ๊กอุยนะครับ เคยเลี้ยงทั้งหมด จำนวน ห้าสิบ ตัวนะครับ ที่เหลือ มีชีวิตอยู่ทั้งสิ้นก็คือ สิบหก ถึงสิบแปด ตัวนะครับ ก็ มีตัวใหญ่อยู่ประมาณแปด ตัวเล็กก็ มีสองไซส์นะครับตัวเล็กก็ สิบ ตัวนะก็ไปเลี้ยงที่ กระบะข้างนอกที่เป็น outdoor นะครับ ปลาที่เลี้ยงแต่ละรุ่นนะครับ อย่างบิ๊กอุยนี้เป็นการทดลองเลี้ยง อา อายุ ครบ ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะครับเป็นปลาที่ ตัวใหญ่ที่สุดนะครับก็มีมีหนึ่งเดียวนะครับ ในแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีรุ่นที่ใหญ่ที่สุด เพียงหนึ่งเดียวนะครับ อันนี้ก็เลย เอามาเลี้ยงก็ตอนนี้ก็จะเป็น อยู่ในช่วงของต้นเดือนที่สามแล้วนะครับ ส่วนที่เราเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นปลาที่ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลารุ่นที่หนึ่ง ก็จะ เป็นปลาที่มีอายุ สอง เดือนแล้วนะครับ ก็ที่พบเห็นก็ ปลาทับทิม สี แดงส้มเมื่อกี้นะครับ ก็ จะพบว่า มันมีอายุเป็นปลารุ่นหนึ่งอายุสองเดือนแล้วนะครับ ก่อนเลี้ยงข้างนอก ทีนี้ก็จะเอาปลารุ่นหนึ่งรุ่นสองเพราะว่าไม่มีพื้นที่ ตู้ใหญ่นะครับ พื้นที่ข้างในข้างนอกก็จะ เอามาอยู่ข้างในเพื่อจะได้เรียนรู้ศึกษา พฤติกรรมของมันนะครับ ในเรื่องของปลาทับทิม ปลาทับทิมนี้เห็นว่า เป็นปลาที่โตช้านะครับเป็นปลาที่พัฒนามาจาก ต่อยอดมาจากปลานิล แต่ว่าเห็นว่ามันมี รสชาติดีกว่าแล้วก็เนื้อก็จะเป็น สีขาวครับ ก็ เอามาใส่ในตู้นะจะเพิ่มความสวยงามเพราะว่ามันมีสีแดงส้มก็มีเพียงตัวเดียวเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่สุดเพียงแต่ว่ามันโตช้านะครับพัฒนาการ เพื่อให้เต็มที่ก็คือประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งปี ถ้าเป็นปลานิลนี่ ครึ่งปีหกเดือนก็จะเห็นตัวโตแล้วครับแต่ว่าในที่นี้เราไม่ได้เอาปลานิลมาเลี้ยงเพราะว่ามัน เป็นปลาที่ กัด กัดเพื่อนนะครับ เป็นปลาเกเรที่ชอบ รังแกปลาตัวอื่นนะครับก็เลยเอาไปเลี้ยงไว้ข้างนอกที่มีน้ำ วนน้ำไหลแรง อยู่ในกลุ่มปลาบึกพวกนั้นแหละครับ ทีนี้ ก็จะมี ปลาตัวใหญ่ ที่เป็นรุ่นแรกอายุสองเดือนก็จะมีอีก อีกตัวหนึ่ง ในที่นี้ยังไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นปลาสลิด ตัวใหญ่ที่สุดเพียงหนึ่งเดียวนะครับ คือในแต่ละรุ่น ผมเอามาทดลองเลี้ยงแต่ละครั้งก็ครั้งแรกๆนี่ก็ประมาณ ห้าสิบตัวครับ ก็พบว่าพอเราให้อาหารที่มีโปรตีนสูงประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ พบว่า มัน มันหนึ่งเดือนนี้ก็เห็นพัฒนาการมันมันตัวใหญ่ที่สุดพบว่ามีหนึ่งเดียวนะครับ ก็เลยเอามาเลี้ยง ข้างนอกบ้างข้างในบ้างแต่ตัวนี้คัดมาอยู่ใน ตู้ใหญ่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะได้เห็นพัฒนาการของ ปลารุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ผมก็ทดลองเลี้ยง ช่วงเดือนสองเดือนนี้ก็ เลี้ยงทั้งปลา ปลากินพืชก่อนแล้วก็มาเลี้ยงปลากินสัตว์ก็เลี้ยง เพื่อ จะได้เห็นพฤติกรรมว่า มันจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมระหว่างปลากิน พืชกับปลากินสัตว์ ส่วน อีกส่วนหนึ่งที่เห็นนะครับ ปลาที่อยู่ในตู้ใหญ่ตัวนี้ก็คือ ปลาที่ แหวกว่ายไปมาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ปลาสวาย เป็นปลาสวายนะครับ เป็นไซส์ ไซส์ใหญ่นะครับ ช่วงที่คัดไซส์นั้นก็ เดี๋ยวนะครับปลา ปลาสวายนี่เป็นเป็นปลารุ่นที่ อันนี้ น่าจะเป็น ปลารุ่นที่หนึ่งครับปลารุ่นที่หนึ่ง ปลารุ่นที่หนึ่งพร้อมกับ ปลาดุกบิ๊กอุยนี่แหละครับ แต่ว่า อ่ามันมันตอนนี้มันอายุครบหนึ่งเดือนแล้วก็จะที่เห็นก็ไซส์ประมาณนี้แหละครับ ตอนแยกออกมานี้ แต่ก่อนเลี้ยงรวมนะครับ ปลาสวายนะ ก็คือเลี้ยง จากห้าสิบตัวเป็นรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเลยครับรวมทั้ง ปลาสวาย ปลาหมอปลาเผาะนะครับ แต่ทีนี้ก็ พอลองแยกไซส์ออกมาจากการเลี้ยงรวมนะครับพบว่ามันมีถึง สามไซส์ขนาด เพราะว่าปลานี้มันเป็นปลาที่กินอาหารเป็นฝูง เกิดพฤติกรรมการแย่ง ชิงอาหารนะครับทำให้ปลา มีอัตราการโตที่แตกต่างกันมากถึงสามไซส์ด้วยกันครับ นี่ที่ คัดมานี้ เป็นปลาที่ ไซส์ค่อนข้าง ใหญ่ที่สุด ครับมันก็ตัวกลางๆประมาณนี้แหละครับ ส่วนไซส์กลางไซส์เล็กนี้ก็ไปเลี้ยงในพื้นที่ outdoor นะ เป็นกระบะ ที่เป็น มุมของทิศตะวันตก outdoor ตรงบริเวณ มุมบ้านทางทิศ ตะวันตกของบ้านนะครับ อันนี้ก็ เราทั่วไปนะครับตอนนี้เรา เนื่องจากว่าแรกๆเนี่ยเอามามัน อัตรามันหนาแน่นมากกว่าไม่เจริญครับเพราะว่าปลา ปลารุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยมันจะยังกำลังจะ ปลารุ่นหนึ่งก็ย่างเข้าสู่เดือนสอง ส่วนปลารุ่นสองก็ก็จะย่างเข้าสู่เดือนสามนะครับเพราะฉะนั้น เวลามาเลี้ยงรวมกันเนี่ย ก็ให้มีสัดส่วนตัวใหญ่ตัวเล็ก ในอัตราที่ ที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ ปลาเจริญได้ดีแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยครับ วันนี้เราได้ เปลี่ยนน้ำนะครับก็ เพิ่มน้ำทุกวันนะครับ แรกๆนี้เรา เราเติม อี เอ็ม เข้มข้นลงไปเพื่อฆ่าเชื้อในพื้นข้างล่างนะครับแล้วก็ เราก็เติมเรื่อยๆอาทิตย์ เกือบ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็จะ ทำให้ ปลาเนี่ยปลอดเชื้อโรค และยิ่งเติมน้ำก็ทำให้ปลาเจริญเติบโต ได้ดี รวมทั้งกินอาหารได้ดีด้วยครับ ตอนนี้ก็เปิดในตู้นี้เปิด เวนจูรี่นะครับ ข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็น ข้างบนนี้เป็น กองบนนะครับ ก็มีการเลี้ยง พืชน้ำไปด้วยนะครับ พวก ผักบุ้งแดงอะไรพวกนี้ ก็ ลองดูนะครับอาจจะทำให้ระบบนิเวศในระบบปิดเนี่ย อาจจะดีขึ้นมาบ้างนะครับ นี่ บางทีก็ ไม่ไม่ไม่ขยันเปลี่ยนน้ำบ่อยครับก็ สูบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เติมน้ำครั้งเดียวก็คือ เป็น อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็คือเปลี่ยนครั้งเดียวไปเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ทำให้ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาเปลี่ยนวันสองวันน้ำเสียอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ ตู้นะครับ ตู้ส่วนบนว่ามีอะไรบ้าง ครับ ให้ดู ตรงส่วนของ top view นะครับ top view ข้างบน ที่กองบนนะครับมีอะไรบ้าง ที่กองบนเนี่ยเราใช้ กองหยาบนะครับสีสีฟ้า กองละเอียดเป็นเส้น เป็นเส้นใยแก้วนะครับ ครับในเรื่องของการ ดูแลนะครับ ถ้าเรา มาใช้ ในส่วนของ กองละเอียดที่เป็น กองใยแก้วนะ ในส่วนของ กองละเอียดนะครับ ถ้าเราใช้ กรองละเอียดจะพบว่า วันสองวัน จะมี จะมีการอุดตันแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะครับเคยมีน้ำล้น ออกจากถังอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการตันเพราะนั้น วิธีแก้ปัญหาก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ กรองหยาบอย่างเดียวครับ ก็จะช่วยให้ ก็จะช่วยทำให้ ระบบการไหลของน้ำดีขึ้น ในตัวของ ปั๊มตัวเดิมนะครับมันเป็น ตัวสูบ ที่อยู่ที่ปั๊มจะอยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้นต้องเติมน้ำให้แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึงน้ำถึงจะไหลโฟขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าก็พบปัญหามัน มันสู้แรงโน้มถ่วงไม่ได้นะครับก็เลย ดี ไอ วาย ปรับเป็น ในส่วนของ อจากปั๊มเดิมมันคืออัตราการไหลคือ ห้าร้อยลิตร ต่อชั่วโมงครับ แต่ทีนี้ เรามาปรับ ให้เป็น หกร้อยและเจ็ดร้อยนะครับ เมื่อมีอัตราการไหลของน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใช้ เส้น ที่กรอง ละเอียด ใส่มากมายนักเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาน้ำล้นนะครับเพราะว่าน้ำ ปรับเป็นอัตราการ ไหลที่แรงขึ้นอาจจะพบปัญหานี้ได้ แต่ว่า ถ้าเราใช้ กรองหยาบอย่างเดียวเนี่ย มันก็พบปัญหานะครับว่า ส่วนที่มันไม่สามารถกรองละเอียดได้มันจะไปอุดอุดตันท่อที่เป็นรูๆนี้นะครับ ก็จะเกิดทำให้น้ำไม่ไหลโฟได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้น ถ้าลองเปลี่ยนวิธีการ เอาเส้นใยหยาบ สีฟ้าอยู่ข้างบน เส้นใยแก้วอยู่ข้างล่างถัดจากเส้นใยหยาบสีฟ้านะครับก็จะทำให้ สามารถน้ำไหลโฟและไม่อุดตันได้นะครับ ส่วนข้างล่างเราอาจจะปรับเป็น พวก ไบโอบอลนะครับที่มี รูพรุนที่สามารถระบายน้ำดีครับ อย่างถ้าเป็น ถ้าเป็นหินภูเขาไฟก็มีปัญหาเรื่องอุดตันเหมือนกันนะครับก็ต้องหา พวก เซรามิกลิงก์ ที่มี รูกว้างๆหรือว่า ตัวที่ทำให้ระบบน้ำ ไหลดีนะครับ ก็จะ ช่วยให้การ ระบายน้ำเนี่ย มันได้ตลอดนะครับ แต่ปัญหาของเราเนี่ย สามวัน ห้าวัน สี่วันเนี่ย ก็อาจจะ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ สังเกตเห็นว่าถ้ามี เส้นใยแก้วที่มันละเอียดเกินไปเห็นไหมครับว่าอัตรามันจะ เหมือนจะตันเร็วมากกว่านะครับ ส่วนเส้นใยหยาบ เส้นกองหยาบนี้ใยหยาบนี้จะไม่ อุดตันเท่าไหร่นะครับ น้ำจะไหลโฟดีครับ อันนี้ครับข้อแตกต่าง นะครับ เดี๋ยวต่อไปพัฒนาการต่อไปก็คือเราจะปรับ ดี ไอ วาย ครับ ก็คือ เราจะใช้ที่อัตราการไหล ที่ แปดร้อย นะครับ น่าจะตอบสนองเพราะว่าฐานล่างจะ พัฒนามาติด skimmer ข้างล่างนะครับ ก็จะทำให้อัตราการดูดขี้ปลาดูดเศษอาหารนะ ขึ้นมาอยู่ ส่วนบนได้ อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือ พัฒนาการต่อไปเกี่ยวกับการ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับ ในเรื่องของ อ การใช้ การระบบการกรอง หรือแม้แต่ในเรื่อง ชีวภาพก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับ ก็สามารถใส่ เซรามิกลิงก์เล็กๆ หรือว่า ไบโอบอลเล็กๆ น่าจะ น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ อยากมารีวิวให้ฟังเกี่ยวกับ ตู้ปลา ขนาด ใหญ่นี้ครับ ครับถ้าคุยเรื่องเกี่ยวกับ ตู้ใหญ่ตัวนี้ครับขนาดร้อยลิตรเนี่ยเหมาะสำหรับ เลี้ยงปลาขนาด กลางและขนาดใหญ่ได้นะครับ ส่วน ตัวเลขนั้น ขนาด ยี่สิบ ลิตรนี้ ได้เฉพาะปลาขนาดเล็กแล้วก็ เวลามาใช้ก็ปลาก็ กินอาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตู้เล็กตู้ใหญ่ตัวนี้รู้สึกว่า มัน มันดัดแปลงหรือทำอะไรมีพื้นที่ พอสมควรติดติดกองบนก็ ใส่ใย เส้นใยหยาบเส้นกรองละเอียด หรือเซรามิกหินภูเขาไฟเล็กๆสามารถ ใช้ได้ เช่นเดียวกันก็ยังพอมีพื้นที่อยู่นะครับ นี่ก็ พยายามทำ ในหลายอย่างให้เกิดระบบน้ำวนหรือเกิดออกซิเจนนะครับ ปลาก็กินอาหารได้ดีขึ้น